สวัสดีค่ะ ก็คำถามข้อแรกนะคะ ที่แบบได้ top comment เลยเนาะก็ถามกันเข้ามาว่า ถ้าเกิดพี่ฟลุ๊คกับพี่ลิลลี่คบกันพี่เจนนี่จะโอเคไหมตอบตรงนี้เลยว่าไม่โอเคค่ะ เพราะว่าทั้งสองยังเด็กแล้วก็ลิลลี่เนี่ยยังเรียนอยู่ด้วยแล้วก็ที่สำคัญลิลลี่ก็ต้องทำงานด้วย อีกอย่างฟลุ๊คเนี่ยเขารู้ตัวดีค่ะว่าเขามาค่ายเนี้ยเขาต้องการมาเป็นศิลปิน ไม่ได้ต้องการมาเป็นลูกเขยบ้านนี้เนาะเพราะถ้าฟลุ๊คออกนอกลู่นอกทางเมื่อไหร่อ่ะก็ไล่ออกใช่ไหมคะแม่
ใช่
เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเลยว่ารับไม่ได้ค่ะ จบค่ะ สวัสดีค่ะ Q&A ข้อที่ 2 นะคะ ถามกันเข้ามาว่าน้องๆศิลปินในค่ายเนี่ยมีเงินเดือนคนละเท่าไหร่จะบอกว่าไม่มีค่ะ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีค่ะ คอนเสิร์ตไม่มี ถ้าพี่เจนนี่ให้เงินเดือนทุกคนเนี่ยก็ตายกันพอดี เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ฟรีกินฟรีทุกอย่างนะคะ ถามว่าได้รายได้มาจากไหนก็คือช่วยพี่เจนนี่ถ่ายรีวิวสินค้า ช่วยพี่เจนนี่ไลฟ์สด ช่วยพี่เจนนี่ถ่ายคลิปต่างๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงน้องๆเนี่ยทางค่ายรับงานรีวิวสินค้าให้เขาก็จะได้เงินไปเป็นของเขานะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือ ถ้าคอนเสิร์ตกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยน้องๆก็จะได้ค่าตัวนะคะ คืนหนึ่งเฉลี่ยคนละประมาณ 3-4,000 บาทร้องประมาณ 3-4 เพลงต่อคน แล้วก็ได้ รายได้จากการแบ่งจาก ค่า ยอดวิวจาก YouTube นะคะ นี่ก็แบ่งให้แล้วแต่ว่าเพลงใครได้เท่าไหร่นะคะ ก็มีการแบ่งให้แต่ว่าไม่ต้องถามนะคะ ว่าแบ่งให้เท่าไหร่นี่ขอเป็นความลับนะคะบ๊ายบาย สบายไหมทุกคน
สบายมากๆครับผม
มันต่อแรก สวัสดีค่ะก็มาตอบคำถาม Q&A ข้อที่ 3 กันนะคะ ถามกันเข้ามาว่าพี่เจนนี่เนี่ยจะแต่งงานเมื่อไหร่นะคะ โอ้โห เป็นคำถามที่ตอบยากเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆเนี่ยก็มีการวางแผนเอาไว้แล้วว่าจะแต่งปีหน้า แต่ว่าถ้าสมมติว่าปีหน้าเนี่ยงานมันยังเยอะ คอนเสิร์ตยังมีเยอะ แล้วก็แบบ ในค่ายยังไม่ลงตัวนะคะ ก็อาจจะต้องเลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือง่ายๆก็คือจะแต่งก็ต่อเมื่อทุกอย่างลงตัวแล้ว แล้วก็ต่อเมื่องานไม่ค่อยเยอะแล้ว แต่ว่าเหมือนปีนี้เนี่ยงานมันยังเยอะอยู่ ซึ่งเราไม่รู้ว่าปีหน้าเนี่ยมันจะเยอะแบบนี้ไหม ถ้าเยอะก็คงต้องเลื่อนไปอีก แต่ถ้างานน้อยลงแล้วก็ อาจจะต้องเป็นปีหน้าแล้ว เพราะว่าเป็นคนที่อยากมีลูกมากๆนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เราเดินทางมาถึงข้อที่ 4 แล้วนะคะสำหรับ Q&A นะคะ ถามเข้ามาว่าพี่เจนนี่เนี่ยศัลยกรรมอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยพี่จัดฟันนะคะ ตั้งแต่ปวช 1 เลยนี่ เพิ่งถอดเหล็กเมื่อปีที่แล้วนะคะ จัดฟันนานมากเอาจริงๆนี่นะคะ เมื่อก่อนฟันเหยินมากๆเลย แล้วก็ข้อที่ 2 คือทำจมูกค่ะ บอกคุณหมอว่าเอาทรงธรรมชาตินะคะ ไม่ขอบอกว่าคลินิกไหนนะคะ เพราะว่า รีวิวไม่เข้านะคะ ก็เลยไม่พูดนะคะ <laughs> นี่นะคะก็เป็นจมูกที่ได้มาจากคุณหมอ แล้วก็ฟิลเลอร์กับโบท็อกค่ะ ตอนนี้มันก็เริ่มหมดแล้ว เพราะว่าแก้มเริ่มออกแล้วนะคะ ก็ 3 อย่างแค่นี้นะคะ ส่วนเรื่องผิวนะคะ อันนี้ใช้ฟิลเตอร์ช่วยค่ะ ข้อที่ 5 แล้วค่ะทุกคนครึ่งทางแล้วนะคะ ก็ข้อนี้ถามกันมาว่าพี่เจนนี่คะช่วยบอกวิธีเก็บเงินหน่อยค่ะ วิธีเก็บเงินของพี่เจนนี่ก็คือเราพยายามซื้อของที่จำเป็น และก็ก่อนที่พี่เจนนี่จะซื้อของแต่ละชิ้นไม่ว่าชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่เนี่ยพี่เจนนี่ต้องมั่นใจว่าพี่เนี่ยมีตังค์มากกว่าสิ่งของที่จะซื้อแล้ว แล้วก็ที่สำคัญค่ะทำงานให้หนักเพราะว่าเวลาเราทำงานหนักเนี่ยเราจะไม่มีเวลาใช้เงิน และมารู้ตัวอีกทีคือเอ้ยเรามีเงินมากกว่าเดิมอ่ะคือเราไม่มีเวลาใช้เงินนะเราก็เลยทำให้เราเนี่ยเหลือเงินมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนค่ะทำงานที่สุจริตแล้วก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นค่ะ จะทำให้เราเนี่ยมีเงินเก็บได้มากขึ้นนะคะ ยาวไปในข้อที่ 6 ค่ะทุกคนถามว่าพี่เจนนี่เนี่ยเริ่มต้นทำความฝันยังไงแล้วก็คิดยังไงถึงทำค่ายเพลงใช่ไหมเริ่มต้นความฝันของพี่คือความฝันของพี่เนี่ยอยากเป็นนักร้องนักแสดง พี่ก็เลยเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกมากๆ ไม่ว่าใครจะเชิญร้องเพลงใครจะเชิญให้เล่นอะไรที่หน้าเสาธงอาจารย์จะให้ทำอะไรให้ไปแข่งขันอะไรให้ประกวดอะไรคือพี่เอาหมดเลย อันนี้คือการเริ่มต้นความฝันของพี่ ส่วนข้อที่ 2ทำไมพี่ถึงทำค่ายเพลงก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่ประสบความสำเร็จแล้ว ในเมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วเรามีเงินทุนแล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะให้เด็ก ๆ ที่เขาไม่มีโอกาสเนี่ยได้มาฝึกฝนได้มาเรียนรู้หาประสบการณ์ของค่ายพี่ และก็จะบอกว่าเด็กๆ ทุกคนที่อยู่ค่ายได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยต่อให้เขาดังหรือไม่ดังเนี่ยเราไม่ได้สนใจ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการให้เขาได้รับมากที่สุดคือประสบการณ์ที่เขาได้จากค่ายเพลงของเราค่ะ พี่เจนนี่คะถ้าพี่มีเงินหนีเที่ยวอีกพี่เจนนี่จะทำยังไงคะต้องบอกไว้ตรงนี้เลยว่าไม่ตุราค่ะไม่ตุราค่ะไปเลยฉันก็ไปกันค่ะไปคนละตีกันเตียวกันให้พุงไปรุงเตก่อนถ้ามันรอบตี10หัวรุงเราไปรอบตี11หัวรุงนุกาเอาตีถ้ามันพารถดุนเราพาบีเอ็มเอาตะ เอาตี แรงเราป่าขึ้นเรื่องนี้ได้รักเพลงแล้วถ้ามันพารถดุนเราป่าบีเอ็มเอาตะ เอาตี แรงเราป่าขึ้นเรื่องนี้ได้รักเพลงแล้ว